สวัสดีครับโปเต้นะครับ วันนี้ไม่ได้มาสอนเรื่องของเทคนิคในการตีนะครับ แต่ว่าจะมาแชร์เรื่องราวของ ความคิดและไอเดียละกันอ่ะโอเค เรื่องมันเป็นยังไง เวลาเราเข้าสนามไดรฟ์หรือเราไปออกรอบเนี่ย เราตีช็อตออกไปเป้งเนี่ยครับ มันมีดีกับไม่ดี มีชอบกับไม่ชอบนะครับ หนึ่งช็อตที่ตีออกไปเนี่ยผมจะสอนลูกศิษย์ผมเสมอว่าให้แบ่งออกเป็น 2 โหมด นะครับหรือว่า 2 part part ที่ 1 คือเรื่องของระยะทางหรือว่า distance นั่นคือเกิดจากการที่เราตีโดนกลางหน้าเหล็กไหมตี impact ดีไหม นะครับถ้าตีไม่ดีหลังลูก top shank เนี้ยให้ไปจัดท่าเรื่องของ impact รวมถึง tempo ในการตีหรือจังหวะในการตี 2 ข้อนี้จะทำให้ Impact เราดีขึ้น ข้อที่ 2 หรือ part ที่ 2 ให้ดูเรื่องของทิศทางนะครับ ทิศทางเนี่ยมันจะมีตรงมีซ้ายมีขวา แล้ว ผลที่มันเกี่ยวข้องกับทิศทางก็คือมีเรื่องของหน้าไม้ตอนโดนลูก แล้วก็ swing path in to out หรือ out to in นักกอล์ฟหลายคนนะครับไม่ได้แบ่งออกมาเป็น 2 ข้อลักษณะแบบนี้ แต่เราจะมีความรู้สึกว่าเนี่ยตีโดนดีแต่เลี้ยวเนี่ยช็อตเนี้ยไม่ดีเลย อันนั้นถูก แต่ว่าถ้าเราอยากจะเจาะลึกลงไปว่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะ ปัญหามันอยู่ตรงไหน ถ้าท่านคิดตามโปเต้ท่านจะเข้าใจว่า เราก็สามารถแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อนะ หัวข้อที่ 1 distance เราได้ไหมถ้า distance คือระยะทาง ถ้าเราระยะได้แสดงว่าถ้า impact เราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้ว แต่ลูกมันเลี้ยว อ๋อ มันเลี้ยวเพราะอะไร หน้าไม้เปิดหรือหน้าไม้ปิดหรือเป็นอย่างไร ฉะนั้น 1ช็อตที่เราทำออกมาเนี่ยครับ ถ้าเราสามารถแบ่งออกเป็น 2 part หรือ 2 โหมดนี้ได้เนี่ย เวลาจะแก้ไขปัญหา มันจะแก้ได้ตรงประเด็นและตรงจุดมากขึ้น นะครับ อย่าเอาปัญหา 2 ข้อนี้มารวมกัน มันจะทำให้คุณรู้สึกแบบไม่ดี วันนี้ตีไม่ได้เลย เมื่อมันมีความคิดลักษณะแบบนั้น มันจะทำให้เรายิ่งมีช็อตในการเล่นที่แย่ลงแย่ลงนะครับ ลองเอาไอเดียโปเต้ไปคิดตามนะครับ แยกปัญหาออกเป็น 2 ข้อ ระยะทางหรือทิศทาง แล้วค่อยๆแก้ ในโหมดนั้นนะครับ แต่ถ้าท่านใดมีทั้ง2อย่างเลย แนะนำว่า 1. ไปหาโปรของท่าน 2. ฝึกซ้อมอย่างช้าๆ ตามความเข้าใจที่ท่านมี ผมแนะนำว่า ให้ตีโดนกลางหน้าไม้ก่อน มันจะได้เรื่องของระยะทาง ส่วนทิศทางค่อยแก้กันอีกหนึ่งครั้ง เพราะคนที่ตีโดน Impact ดีๆ เวลามันจะผิด หรือว่ามันจะเลี้ยวฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เป็นฝั่งหลักนะครับ โอกาสหน้าพบกับโปเต้ใหม่ครับ วันนี้สวัสดีครับ